ตรถูกจากใน TikTok 200มีทอน ได้ทั้งหมดนี้เลย นี่ตัวนี้นะ เป็นไม้ถูพื้น200มีทอนนี่ปรับยาวได้
อืม
ซึ่งมันทั้งตัวปั่นนะครับ เป็นสแตนเลสไม่ขึ้นสนิมทนทานซึ่งคอยไอตัวนี้มา5อันนะครับ
เยอะมากนะ
เยอะมาก205 บาท205 บาทคือได้หมดนี้เลยนะไม่ต้องไปเจออันเป็นปั้นอยู่ซึ่งตัวนี้สามารถปรับได้ไหม นี่ มันปรับได้เลย เวลาถูพื้นนะครับใครที่แบบไม้ถูพื้นพังอะไรพังนะครับ จัดไปเลย200มีทอนซึ่งได้ทั้งหมดนี้เลย เมื่อเราจ่ายแก่3 เดือนแล้วทิ้ง3 เดือนแล้วทิ้งก็ยังคุ้มแต่จริงๆก็มันใช้ได้มาเพราะ3 เดือนบานในที่กำลังมองหาอยู่นะอันนี้ตรงปกแน่นอนซึ่งตัวนี้เป็นสแตนเลสอย่างนี้เลย เวลาถูชุดนี้ถูง่าย แล้วก็ติดแบ็คนะเดี๋ยวให้ดู ว่ามันถูกจริงผมก็ไม่คิดว่ามันถูกกันนี่กดชื่อในห้างราคาเกือบพันเนี่ย แต่นี่200 บาทขึ้นมาอ่ะเวลาถูกก็ง่าย
อืม
ใครอยากได้ไปจัดเลย มัน flash sale จาก400ว่าเลือก200มีทอน